สวัสดีครับ เดือนพฤศจิกายนเนาะเราจะพาไปเดินป่านะ ไปน้ำตกหัวช้าง เส้นทางนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ที่มีเกียร์นะ ที่มีเกียร์หรือว่ามอเตอร์ไบค์มา ก็มอเตอร์ไบค์เข้ามาก็ประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วแต่สภาพนะ ความแข็งแรงของร่างกายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปนะเดินอีก ยี่สิบ นาทีนะ เดินอย่างเดียวนะ เดินอย่างเดียวไป ไปน้ำตกหัวช้างกันครับ ไป let's go let's go let's go ครับ let's go เลยครับ ไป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  let's go ไปเลย <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะเมื่อคืนก็ฝนตก ฝนตก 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 เมื่อคืนฝนตกก็ let's go เลยครับ ก็เดินเลาะลัดเลาะลำธารขึ้นไปนะ เป็นน้ำตกหัวช้าง น้ำตกหัวช้างก็มีสามสายนะ มีสามสายเป็นแหล่งเกิดของ <coughs> แม่น้ำในป่านะ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเนาะ ก็เดินไปดูต้นน้ำนะ โอเค เจอ my friend ละ Hello my friend how are you Yeah me I'm fine Yeah we come from
Uh, from the U K.
U K Wow nice to meet you Ah it's it's strong man
Nice to meet you, yeah. You going to the waterfall?
Yeah waterfall there
Yeah, yeah, awesome. It's very big today. Lots of lots of rain.
Very big today Yeah yeah
Yeah, yeah, yeah. Awesome.
Thank you so much. Bye.
All right, mate. Nice to meet you.
Enjoy enjoy enjoy. And big surprise นะ ก็เจอ <laughs> ไม่อ่า ยู เค เนาะอังกฤษ อังกฤษ เมื่อคืน ยู เค ยู เค อ่า ก็เดินละเลาะลำธารเข้าไปเนาะ <coughs> ก็ป่ายุงค่อนข้างเยอะเมื่อคืนฝนตกนะ ก็ rain ค่อนข้างเยอะ more raining ก็เดินเข้าไปหน่อย สร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายเนาะก็เข้าไป ก็ฝากกดติดตามนะ PAi S G M เนาะปายเสกสรรแมนเนาะ Channel นะครับ ก็พาเลาะป่าไม่ไปไกลครับ อยู่แถวบริเวณปายนี่แหละ ปายก็มีธรรมชาติที่สวยงามโอ้เหนื่อยโอ้เห็นไหมเพื่อนเรา Hello สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ You enjoy
Thank you.
Ah take care take care Bye อ่ะก็มี ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวนะ ก็มาดูบรรยากาศความแข็งแรง ของ ภูเขาและสายน้ำเนาะ ช่วงนี้ก็รับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับการเดินทาง เรามีจุดหมายกำหนดไว้ ยี่สิบ นาทีนะดูซิจะถึงไหม ก็เดินไปเรื่อยๆนะ โอ้ย ทางค่อนข้างแคบนะครับ ฝนตกต้นไม้ล้ม ต้องลอดออกไป ครับ โอ้ยโอ้ยติดติดติด ครับ ก็ไปได้สองทางนะทางนี้ หรือจะเดินขึ้นเขาไปนี้ นะเดี๋ยวเดินขึ้นเขาไปนี้ แต่ผมเลือกทางนี้ ผมเดินเลาะไปทางลำธารเนาะ เลาะไปเรื่อยๆนะครับ ก็ระวังหอรอหินลื่นนะหินลื่น ระวังหินลื่นผมก็เดินเลาะขึ้นไปตามลำธารเนาะ ก็มี ปลาให้เห็นพอประมาณนะครับ อุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวครับ ยิ่งเป็นหน้าฝนนี่ก็ พฤษภามิถุนากรกฎา สิงหาฝนก็เริ่มจะไม่มีละ เมื่อคืนฝนตก นะ ก็เดินลัดเลาะลำธารขึ้นไปนะครับ มันมีทางเดินเล็กๆนะฮะก็ให้สังเกต ก็สังเกตทางเดินเล็กๆ ถ้าให้ดีต้อง <coughs> พกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นมีดนะครับ มีดพร้านะครับ แล้วก็ไม้ขีดไฟน้ำดื่มอาหารมาด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราหิวเราจะได้มีพลังในการเดินนะ มี energy ในการเดินนะ It has more energy go to อ่าหัวช้าง waterfall and put in the river opposite there in small in small road go to the big big waterfall หัวช้างนะ big waterfall ก็มาถึงตรงนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็พอสมควรต้องใช้พลังงานพอสมควรนะครับ You have more energy นะ You have more energy and we go the big big waterfall. We can visit over there a little bit. อีกแป๊บเดียวก็ถึงละมาถึงนี่ก็ค่อยๆเดินนะ หินมันลื่นฝนตกนะ ก็ ถึงแล้วครับ น้ำตกหัวช้างเนาะ หัวช้าง Waterfall in Pai. Welcome to Pai and enjoy and take care. uh, the rock very slippery and we can shoot there. ไต่เชือกข้ามไปนะ Shoot there this small time. Here we go. Let's let's go, let's go.
ก็ถึงแล้วครับน้ำตกหัวช้างครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นาทีพอดีครับ ขอบคุณครับ